ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงเนาะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ได้เดินทางมาสำรวจราคาครับมื้อนี้บ่าวสุริยาจะไปอัปเดตครับก่อนที่ไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปถามราคานะครับว่าตัวงามตัวบ่งามจังไดเป็นจังไดนะครับไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาโอ้ครับมีแต่ตัวงามครับมื้อนี้ นี่ตัวหนึ่งเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิซ้อมเบิ่งสักวันโอ้ครับ มาไม่ลี เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นตกลงกันไปพอ
บ่มันกำลังต่อรองกันอยู่
โอ้กำลังต่อรองกันอยู่แม่นบ่
กำลังวัดความสูงความต่ำอยู่
ครับ เดี๋ยวสิถามเบิ่งหน่อยครับเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าใดครับควายตัวนี้งามครับ ควายงาม มื้อนี้รู้สึกว่าควายงามออกมาหลายเนาะพ่อเนาะ ออกมาหลาย มีแต่ตัวงาม
มันซื้อไว้แล้วมันกั้นนี่บ่หั่น
ครับกันไว้เนาะเพราะแต่เวียดนามเขามาใหม่วันนี้เขาพาเอาออกมา
ออกมาดิ
นี่ครับควายงาม
ไปสักสี่ห้านัด
แม่น นี่ครับควายงามมาหลายครับวันนี้ออกจากฟาร์มออกจากฟาร์มมาเนาะครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยาลังยางหล่อมาตะกัน ราคาก็เจ้าของเพิ่นว่ากำลังพากันซื้อต่อรองกันอยู่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายจังไดแต่ว่าเพิ่นก็ต่อรองกันอยู่ มีแต่ตัวใหญ่งามครับผม เดี๋ยววันนี้ให้ยังเฮาหล่อมาเดี๋ยวที่ถ้าทอจังหวะได้จังหวะก็สิถามให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ถือว่าในฟาร์มนี่เพิ่นเอาไว้เพิ่นบอกง่ายๆว่าอดกันมาโดนไหมครับบัดนี้มันจังหวะดีช่วงระยะมื้อนี้ควายงามก็เลยเริ่มออกมานะครับไปเดี๋ยวครับย่างเราไปถามอีกครับครับผมครับบัดนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิถามเพิ่นเบิ่งเนาะครับราคาเนาะครับนี่เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับเบิ่งนี่ควายตัวนี้แม่เฮาผัวครับนี่ แม่ความสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
เอ้าท้องแล้วติ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดท้องแล้วเรียบร้อยครับควายตัวนี้ โอ้ยครับท้องจักเดือนแล้วเนาะ
ต้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนหัวว่าว่าท้องโตใด
ต้องเจ้าฟ้าครับ
แก้วฟ้าเนาะครับ แก้วฟ้ามันควายดอนหรือควายดำเหรอ
ควายดอนครับควายดอน
ดอนเนาะเออแก้วฟ้าควายดอนนี่ครับ ห้องหกท้องหกเดือน เปิดละ
ประกันท้องครับ
โอประกันท้องเรียบร้อยมีใบมีหลอดเนาะ เปิดราคาไปเท่าไหร่
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า อ่ะยางประจุงข้างหน้าจะน้อยครับผมมัน หกหมื่นเก้าครับควายตัวนี้ต่อรองกันได้เนาะครับผมปลาครับยางไปเมืองท่ากลครับผม ต่อรองกันได้ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ ราคาต่อเดียวกับกันหกหมื่นเก้า ถืออกถือใจเป็นทรงฟรีหมดแล้วเนาะ ควายตัวนี้ถือว่าดีครับเล็บตีนเล็บเท่าดีพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้ท้องหกเดือนท้องพอ แก้วฟ้าครับผมเป็นควายดอนนี่ครับกกหางดีถ่ายลำลาม เออพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักมา เอาจังสี่ถ้าพี่น้องพอดีโทรมาเร็วๆล่ะหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วนี่เบอร์ยังครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยทั้งในน้องครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาเด้อสวัสดีครับส่งโซนมาครับผมป้าครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจฝ่าโทษนะครับนี่ก็มีแต่ตัวงามนะครับนี่แล้วมูนี่ก็เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวจังค่อยถามอีกทีครับผมป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพายังเขาไปซ่อนข้างในนะครับผม อยู่นี่เพิ่นก็ขายแนวอยู่แนวกินปิ้งไก่ทอดหมูข้าวนอกข้าวเหนียวสวัสดีครับผม อืมขอบคุณหลายๆเด้อ โศกมันมาซื้อมาขายก่อนครับมื้อนี้
มาเบิ่งราคาจ้ะ
มาเบิ่งราคา
แม่นจ้ะผ่านมาธุระ
ว่าราคาสิเป็นจังไดจังไดเนาะ
แม่นแม่นแม่นเขาจะสิน้ำน้ำตลาดทัน
จะสั้นกะ ครับผมช่วงระยะนี้เวียดนามกำลังเริ่มเข้ามา มื้อนี้ควายงามเข้ามาหลาย
จ้า
ออกจากฟาร์มมาหลายเขาเลยมาเบิ่งเอ่อราคาว่าสิจังไดห้าเที่ยเขามีจังหวะโอกาสเขาก็สิเอามาเนาะ
จ้า แม่นค่ะอันบ่ว่าไทบ้านเพิ่นขายให้เฮาก็สิได้รู้จักราคา
โอ้สิได้ฮู้จักเนาะสิได้ไปบอกชาวบ้านเนาะผู้เลี้ยงเนาะครับ
แม่นแม่น จ้า
เอาจ้าสั้นขอบคุณเลยละครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องหลังจากมาพอกับหอยสาวคนสวยแล้วก็สิย่างต่อไปเข้าข้างในตลาดนะครับผมป้าครับผมพี่น้องเขาย่างมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้องเขา เมื่อนี้รู้สึกว่าคึกคักอยู่ครับแต่ว่าฝนตกถนนจืดนะครับ แต่ว่าก็คึกคักอยู่ เดี๋ยวย่างเลาะมาโซนนี้สักก่อนโอ้คนหลายนะครับนี่แม่ คนหลายหาควายตัวงามๆถ่ายให้พี่น้องเมืองสักก่อน มา เดี๋ยวย่างเลาะไปสักก่อน เวียดนามเขามานะครับช่วงระยะนี้ นี่ถือว่านัดแรกนะครับเวียดนามเขามาหลายอีหลีครับมัน เวียดนามบ่ว่าเวียดนามบ่ว่าคนไทยก็เขามาหลายครับเดี๋ยวยังเราหาเบื้องตัวงามจะหน่อยครับผม ไอ้สวัสดีครับ ไอ้อันเอาไปจากตัวมานี่ สองตัวดอนจักบาทเนาะดอนผูนี่ไหม
กูนี่หาเมื่อนครับ
คู่นี่หาหมื่น ต่อรองกันได้เนาะไอ้เนาะ นี่คู่นี่หาหมื่น เวียดนามกำลังเข้ามาอ๋อผู้ทั้งสองเนาะ ผู้ทั้งสอง หาหมื่นสองตัวพี่น้องจะได้โทษทักเข้ามาหรือเนาะอ่าถ้าจะได้ขันโทษสาบ่ท่านแมันบ่ เพราะว่ามื้อนี้เวียดนามเข้ามาหลายเนาะ หลายบอกง่ายๆว่า นัดที่ผ่านมาเวียดนามบ่มาเขาปิดด่าน วันนี้จังว่าปิดว่าเปิดแล้วเดี๋ยวนี้เขามาหลายมื้อเนาะ ไอ้ฝากเบอร์จะเข้าได้ ศูนย์แปดแปด ห้าเจ็ดสาม สามหกแปดศูนย์พี่น้องสนใจสนใจโทรมาเด้อแม่นบ่ได้สองตัวนี้บ่ท่านตัวไม่ก็มีเนาะ อ่าครับผมเนี่ยอยู่ทางไหนก่อน เอาบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะเด้อสวัสดีครับประคับพี่น้องเขายังรอไปเบิ่งโตต่อไปครับผม นางเลาะ นางเลาะมานี่จะฆ่าก่อน นางไปหาพระเยซูก่อนพระเยซูสวัสดีครับเป็นหยังก็ยังมาเงียบอยู่ผู้เดียวเนาะบ่เนี่ย โอ้เอาเอาลงรถขายเลยขายแล้วติ ขายไปเนี่ย ขาย ขายแล้วติพ่อใหญ่ สามตัวเนี่ย ห้าหมื่นห้าพันสามตัวโซกมัน เออขายถือก ราคาบ่ท่านไปไหนเป็นบ่ ราคาบ่ท่านไปไหนเป็นบ่
ย่านย่านบ่ได้ขาย
เอ อย่านบ่ได้ขายก็ได้ฝ้าวขายเพราะว่าเวียดมันมามาหลายเนาะ
มามาหลาย
เวียดมาหลายนี่เอา ห้าหมื่นเท่าไหร่ก็สามตัวนี่ ห้าหมื่นห้าเนาะครับเอา จะสั่งกับโชคดีได้พ่อใหญ่เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าครับพี่น้องย่างเราไปหาพี่หาน้องอีกต่อไปนะครับผม เมื่อนี้งัวควายเขามาหลาย ขายแตะเศร้าสวัสดีครับ ได้มาจากตัวมานี่ มาเสื้อท่านได้ไปได้ไป เอาจะสั่งคอยได้อีกเลยเด้อเอาสวัสดีพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่สาสวัสดี เออเมื่อไรตีควายพ่อใหญ่สา
บ่ได้คุยมาได้งัวมายังตัวหนึ่ง
โอ้เอาให้โชคมาเด้อพอเด้อครับผมป้าครับพี่น้องเขายังเรามาด้านนี้ครับผม บรรยากาศครับในตลาดโอ้เวียดนามบ่มันธรรมดาเบื้องหน้าใดมีแต่เวียดนาม คนไทยก็มีหลายคนเวียดนามก็ยิ่งเขามาหลาย ขายควายดีแต่เช้าอยู่มานี่ โอ้ ย่าอ้ายย่าอ้ายสวัสดีครับ อ้ายได้มาจากตัวครับมันนี่ สองตัวเอาตัวนี้สักคนอ้ายเปิดไปเท่าใดอ้ายตัวนี้ สี่สิบสามแมันบ่ สี่แม่เฮาผัวอ้าย โอ้แม่สี่สิบสาม สี่หมื่นสามควายตัวนี้ สี่หมื่นสาม ท่านในท้องไปอ้าย โอ้เอา
จักยังท้องบ่ท้อง
เออบ่ท่านในหัวเนาะ น้ำมีดอกควายตัวนี้ก็ได้เปิดเปิดไปสี่สามต่อรองเอา ไอ้อนุญาตขอเบอร์เนี่ยไอ้ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกห้าหนึ่ง สามสามศูนย์จากย่ายทางไหนนอ บ้านใกล้กันกับบ้านสุริยะเด้อสวัสดีครับผมโซ่หมานครับพาพี่น้องเฮาเดี๋ยวยังเรามาทางนี้จักหน่อยเดี๋ยวยังไปเมืองก้นจะข้ากันได้เด้อ นี่ สี่สิบสามสี่หมื่นสามพี่น้องฝ้าวเธอเด้อขันโทษาพระท่านเนาะ ความสูงก็สี่ร้อยสี่เท่านี้นี่
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่เอาคนดีคนงามคนบักเบอร์ตัดดีงาม เอาใส่ได้อยู่ครับผมขอบคุณได้เด้อสวัสดีครับนี่ขันผู้บ่ได้มากอะเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยังผ้าเลาะ สวัสดีครับ แล้วเจ้าได้มาจากโตมานี่
ไปมาสองไปแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
โอ้ไปแล้วตัวหนึ่ง ได้สองไปหนึ่งเหรียญหนึ่งเท่าไหร่ครับตัวนี้
เงินสองจ้ะ
ฮะ หมื่นสอง ราคาต่อรองกันเนาะ หมื่นสองราคาต่อรองก็ได้ท่องน้ำเขาบ่ ท่องบ่ เคยเป็นสงสัย สงสัยเนาะหมื่นสองพี่น้องเฮา นี่ เวียดนามกับของมาหลายอยู่ดอกมือนี้ก็ได้ เอาจังสี่ถ้าถามจะค่ำเนี่ยฝากเบอร์พี่น้องจะเข้าเนี่ยฮะที่เพิ่นอยากโทรมาเล่นน้ำ เบอร์ยังก็
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สองศูนย์หกศูนย์
สองศูนย์หกศูนย์จากห้อยทั้งใดนอ
หน้าดูนค่ะ
อ่ะบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องเขายางเลาะไปอีกมื้อนี้บ่าวสุริยะสิพาพี่น้องยางเลาะตลาด เลาะลุยตมไปครับมื้อนี้หลังจากฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ โอ้คนหลายครับมัน นี่คนหลายคนซื้อหลายซื้อดีครับมื้อนี้ ราคาก็คุยกันเอาเอง ผู้ขายได้แล้วก็ได้ขายผู้บ่ทันได้ขายก็จูงไว้สักก่อนเดี๋ยวก็ได้ขายนะครับป้าครับยางเลาะมาทางนี้ครับผมมื้อนี้นี่นี่เจ้า เจ้าขาเจ้าได้มาจากตัวมื้อนี่
สองหัว
สองไปแล้วที่ตัวหนึ่ง
พูดน้ำรอง
โอ้เท่าไหร่เจ้าโจงอยู่นี่
หมื่นสามพันหาครับ
เอาให้ได้ขายเร็วๆเด้อพอเด้อ ป้าครับพี่น้องยางเลาะมา ดอกมาหาพี่หาน้อง นี่ครับบรรยากาศครับมัน เวียดนามเขามาหลายดินี่ เอ่อวันนี้เข้ามาเยอะไหม เยอะ ให้ได้เยอะๆเด้อนี่เวียดนาม เวียดนามนี่เว้าเว้าไทยเว้าอีสานเก่งกว่าผู้ขายอีก นี่ก็เวียดเวียดบ่ <laughs> ไทย โอ้โอ้ยพ่อคนพ่อม่อนชน
อยากว่าอยากว่าไป
ฮะ
เวียดนามเก่งบ่
เจเวียดนามเก่ง ลุยตมมาได้ป้าครับพี่น้องเฮา เอ้พอพอสวัสดีครับ
ครับผม
ขายแล้วติคือยัง
ขายจะแม่มันครับผมนะ
โอ้ลูกว่าท่านขาย พ่อไหนล่ะแม่นี่
แม่สองหมื่นพัน
สองหมื่นพันแม่นอันมันไทยบ้านเฮาเลยแม่นเวียดซื้อ
เรียกซื้อครับ
อ้าวมื้อนี้เวียดเขามาหลายเอาสองหมื่นพัน
ลูกลูกมันเดียวเจ้าบาทเนี่ยสองเจ็ดสิบห้าร้อย
เออ เจ็ดสิบห้าร้อยพันนะลูก
ผูครับผู
ผู้ ลูกกับผู้แม่กับแม่ผู้ขายกับ น้ำกันแหละเนาะ <laughs> ผู้ขายกับผู้ <laughs> เอาโชคดีนะพอเด้อเอาเอพออยู่ทางไหนคือเว้าดีแต่เจ้า
มาหาครับ
มหามหาชนะชัยยโสติบ้านใกล้กันกับบ้านสุริยะเด้อเอาสวัสดีพอสวัสดีครับอย่าลืมเด้อย่าบุญพระเวียดเอาไปกินลาบผมต้มแซ่บเด้อ
ผมครับผม
<laughs> ป้าครับพี่น้องยังรอมาทางนี้เออ บรรยากาศได้จักตัวแล้วมั้นี่ สิบสองตัวเวียดนามหรือไหนนะ โอ้เวียดนามอ่าโชคดีเด้อครับผมปะ คนโอ้ซื้อดีครับมื้อนี้บรรยากาศเวียดนามมาซื้อดี ย่างไปใส่พอแต่เวียดนาม เวียดนามเอาไปมาเว้าเว้าเก่งเว้าไทยเก่งเว้าภาษาอีสานก็เก่ง พี่เพิ่นกำลังต่อรองกันครับผมบรรยากาศครับป้าครับพี่น้องเฮา ย่างเลาะมาทางนี้